สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้ช่วงแม่บ้านชวนทำนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเราก็มาทำน้ำยาซักแห้งกันเองนะคะทำง่ายๆ ซึ่งอันนี้มันเป็นเป็นชุดนะคะ ซึ่งนุกซื้อมาเนี่ยทำได้ประมาณ สิบกิโลนะคะ ซึ่งน้ำยาซักแห้งเนี่ยเราห้าร้อยกรัมนี่ก็ประมาณเกือบร้อยบาทแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรคล้ายๆของบรีสนะคะ แต่อาจจะโดนลิขสิทธิ์นะซึ่งมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ น้ำที่เราของนุกเนี่ยนุกซื้อมาเนี่ยนุกทำสามครั้งนุกแบ่งเป็นสามครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสุดท้ายแล้ว แล้วต่อครั้งนี้ใช้ได้ประมาณเกือบปี เอ้ยเกือบครึ่งปีอะค่ะ อ่า ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง น้ำเปล่าค่ะ อ่า น้ำเปล่า เอ่อ ประมาณขวดพันห้าร้อยซีซีสองครั้งก็คือสามกิโลได้เนาะประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า สารลดแรงตึงผิวนะคะ อันนี้ก็คือสารที่ทำให้ผ้าใสนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหอม อันนี้คือผงผงฟองนะคะ ทำให้ฟองเยอะ อันนี้ก็คือผงข้นนะคะ ซึ่งจะทำให้แบบน้ำยาเราข้นขึ้นอะนะคะ เอาละค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ หล่นไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ เราใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันเนาะ แต่วิธีนุ้ง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งขวดไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาขวดนี้เก็บมาใส่ได้ต่อนะคะ ถ้าเราอยากให้มันเข้มข้นเราก็ใส่น้ำนิดเดียว โอเคใส่น้ำประมาณสองกิโลดีกว่า
ลงไปก่อนนะคะ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันเนาะ แต่วิธีนุ้งง่ายๆเลยค่ะ
หนึ่งขวดไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาขวดนี้เก็บมาใส่ได้ต่อนะคะ ถ้าเราอยากให้มันเข้มข้นเราก็ใส่น้ำนิดเดียว โอเคใส่น้ำประมาณสองกิโลดีกว่า โอเคนะคะ อ่า พอเราใส่น้ำเสร็จนะคะ สิ่งที่ทำต่อไปก็คือใช้ผงเส้นเนี่ยค่ะ ที่เขาอ่าให้มาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเส้นๆเลยนะคะ ฟองเส้นนะคะ ก็สมชื่อมันนะคะ ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนผงเส้นนะคะ ให้มันละลายนะคะ ให้มันละลายนะคะ คนก่อน อันนี้รู้สึกว่านุกจะเอาผงข้นไปที่ทำให้ครีมมันข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ผงเส้นหมดแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เราคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะเปลือกหน่อย เดี๋ยวเราก็จะจัดการตรงนี้ <laughs> ลูกเช็ด นะคะ อันนี้คือนุก ใช้หลายปีมากแล้วอ่ะ นุกซื้อสูตรนึงอ่ะ นี่ขนาดสูตรเล็กนะคะ ตามด้วยสารลดแรงตึงผิวนะ เขาแพ็คกิ้งไม่ค่อยดีอะค่ะร้านนี้ ถ้าร้านที่ดีเขาจะเป็นขวดๆมาให้เลยอะคือเราทำได้ครั้งเดียวดูดิ หลุดมานะ จะใส่ถุงมือก็ได้นะ แต่ไม่ถนัดอะ ด้วยความที่มันหลายปีจัด ทำใช้เองมาตลอดนะคะ ก็ประหยัดลงเพราะว่าพวกนี้ ถ้าเราซื้อจะแพงมากนะคะ โอเค เอาให้หมดเลยค่ะ เยอะ เยอะจริงๆ มือเริ่มเปลอะ ทำทีไรแล้วมือเปลอะทุกที ช่วยลดรายจ่ายได้นะคะ ในเศรษฐกิจอย่างนี้นะ ได้เยอะอยู่นะนึกว่า พ่อบ้านท่านไหนอยากไปทำก็ได้นะ ถ้าคิดว่าว่างนะ ไม่ว่ากันนะคะ เขอะเลย มือเขอะ อุ๊ย เสียดาย เดี๋ยวเราจะคนในส่วนนี้ก่อนนะคะ ให้มันละลาย ตีตอนนี้จะยาก บางคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีผสมเลย ผสมกันก่อนแล้วค่อยๆเทน้ำนะคะ แต่นุกอะ จะอย่างนี้เลย แล้วแต่คนทำอะค่ะ คนจะนานหน่อยนะคะ ค่อยๆคนค่ะ ค่ะ หลังจากเราคนผงข้นจนจนมันน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ไม่ต้องไม่เป็นไร แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำหอม นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอีกครึ่งชั่วโมงเราค่อยมากรอกใส่ขวดกันนะคะ อยากให้หอมขนาดไหนก็ใส่ไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันค่ะ เสร็จแล้วง่ายไหมน้ำยาซักซักผ้า นะคะสไตล์ช่อง Easy Home นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนุกแพ็คใส่ขวดให้ดูเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ